ครับสวัสดีครับพี่น้อง Winya ขับรถมาจากชัยภูมิ มุ่งหน้าไป ช่องสามหมอหรือแก้งคอนะฮะเนาะ เห็นวิวข้างทางก็วิวงาม วิวร้อยล้านนะวิวร้อยล้านนะพี่น้องนะ Winya ก็เลยอดจับกล้องขึ้นมาถ่ายบ่ได้ครับพี่น้องเห็นปะ เฮ้ยเห็นปะพี่น้อง มองธรรมชาติเนี่ยเขาเนี่ยธรรมชาติสิงามดีครับงามสายสายตาเขา นะครับนะ แล้วถนนมันก็งามน้ำถนนงามๆเรียบเรียบ ใส่ความเร็วกันปิ้วปิ้วพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เขาเจ้าไปยังจรวดนะครับนะ ก็บ่ว่ากัน พวกเจ้าใส่ความเร็วเขาเจ้ามีธุระด่วนนะครับนะ Winya ก็ บ่ด่วนนำผู้ใดรถไปเรื่อยๆนะครับนะ พอ Winya จะมาเก็บภาพ ความสวยงามให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับนะ วิวร้อยล้าน ขับรถชมวิวร้อยล้านให้ เอฟ ซี ดูนะครับเนาะ อืมอาพี่น้องกะ ติดตามเบิ่งเนาะ เรากะถนนเส้นนี้มาจากชัยภูมิขึ้นมาอำเภอแก่งคอนี่ สิมีอาหารป่านะครับเดี๋ยว Winya สิไปเบิ่งว่ามันมีอาหารป่ามีหยังแน่เนาะ ครับ ไปดูเฮาจะไปเบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะ อาหารป่านี่ ออกตลาดนัดตัวนี้ครับโอ้เขาเจ้ามีตลาดนัดเดี๋ยวตัวทางนี้ ทางบ้าน Winya ตลาดนัดบ่ทันมีอยู่ครับพี่น้อง ตลาดนัดยังบ่มีนะพี่น้องนะ ตามตามชามโอ้ยเบิ่งถนนงามพร้อมเนาะครับถนนสวยงามพร้อม เห็นวิวร้อยล้านก็เลยอดคิดเพื่อนคิดถึง เอฟ ซี บ่ไหว เห็นความสวยงามของภูเขาและถนนเห็นไหมครับ อืม พี่ยาขับรถก็สิเห็นบ่บ่ถนัดนะพี่น้องเนาะ ครับผม
กดรูปเจ้าว่าสิ
โอ้สวยๆครับเนาะ ถนนสวย ความสวยงามของถนนแล้วก็วิวข้างๆนะครับเนาะ พี่ยากะ เห็นไหมครับภูเขาอยู่ข้าง ทุ่งนา เห็นว่าภูเขาเขียว นะ อ่ะถนนสวยงาม นะครับเนาะ อดที่จะเก็บภาพมาฝาก เอฟ ซี บ่ได้ นะครับ อืม เนี่ยอาหารป่าพี่น้อง นี่อาหารป่าอยู่แถวนี้มีอย่างแน่ไปเบิ่งตลาด ประชารัฐต้องชม นี่มา ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งมีอย่างแน่เนาะ ของกินมีอย่างแน่ ครับ ขอไปชมกันชม เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเบิ่ง ครับ อ่าเนี่ยเบิ่งรถเข้าไปลงเบิ่งยังมีอย่างเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งมีอย่างแน่นะครับนะ ครับ ตลาดประชารัฐ ต้องชมตลาดชุมชนตำบลห้วยไร่นะครับ มีอย่างแน่พี่น้องไปเบิ่ง พูดให้ยาวอาลาดเลยครับจากไปพูดเลยเห็นไหม ยาวอาลาดอาลาดเลยครับ พูดอะ ครับตลาดใหญ่ครับ เดินทางมาจากชัยภูมิมุ่งหน้าไปแก้งข้อนะครับเด้ออำเภอแก้งข้อ อยู่ข้างทางทางซ้ายมือนะครับเด้อ เบิ่งมีเห็ดเพาะ เห็ดนางผักหวาน หมากไม้ต่างๆพี่น้องเคยเห็นบ่ โอ้สุดยอดหน่อไม้ก็มีบักม่วงก็มีพี่น้อง อันผู้ใดแวะมากะแวะมาเด้อครับเด้อผู้ใดมามาเบิ่ง ผักหวานแม่ผักหวานบ่นี่ ผักหวานบ่ อืมปลูกเองหรือมันขึ้นจากป่า อ๋อขึ้นจากป่านะครับผักหวานจากป่า พี่น้องมาแวะเด้อ มา แถวนี้มีไข่มดแดงพ่อเป็นบ่ไข่มดแดง ยังแม่นี่ยังนี่
แม่เป้งจ้ะ
แม่เป้งแม่เป้งก็มีพี่น้องเห็นบ่ เห็ดก็มีหมากยังนี่หมากยังเขาเจ้านี่
มาผักหวานสุกค่ะ
หมากยังก็
หมากผักหวาน
หมากผักหวานโอ้หมากผักหวาน
ที่เอาไปเพาะเป็นลูกนั่นไหม
อืมเห็ดหัวเป็นบ่หลัง บ่บ่ Winya ก็บ่เก่งนะครับ Winya บ่ฮู้ หมากยังก่อนนี่หมากยังเพิ่นกันนี่ หมากยัง อืม ครับสตอก็มีนะครับสตอก็มี โอ้น่ากินหลายแนวครับหลายแนวอาหารปลาอยู่นี่เนาะ ครับชมดูชมดู อืมพี่น้องขี่รถมาจากชัยภูมินะครับเด้อเส้นนี้ละถนนเส้นนี้ละจากชัยภูมิขึ้นมานะครับ จากชัยภูมิแลนมาลาลาเลย นะครับ ไปแก้งข้อนะครับเนาะ อาหารป่ามาเบิ่งหน้านี้ดันมาเบิ่งก็สิมี อ่าผักหวานหน่อไม้ หมากไม้ต่างๆเนาะหมากไม้ป่าต่างๆนะครับเนาะมีขาย หลาย Winya ยางบ่ฮอดนะครับยางทุลานนี่ก็สิ ชั่วโมงหนึ่งก็สิบ่สุดดอกครับ ว่ายางเบิ่งผู้ลานเนาะยางสอบถามซื้อผู้ลานเนาะ อึ่งไข่ก็มี <laughs> โอ้พี่น้องแสดงฝนตกหลาย โอ้พี่ครับมีอึ่งพร้อม บ่พี่น้องมีอึ่ง มาหน้านี่ได้กินอึ่งเด้อพี่น้องมาในหน้ากินอึ่งกินอึ่งไข่ นะครับ นี่ผู้ใดอยากปลูกก็มาเลือกเอา บางอย่างบางอย่าง มาไฟก็มี
เอาบ่จ้า
มาไฟ
ก้อนก็ได้ค่ะบอกไฟหวาน
สี่สิบสามโลร้อยครับพี่น้องมาเบิ่ง หวานถาดละห้าสิบบาทสองถาดแปดสิบอืม ซื้อหยังก็หัน
คือมาอันนี้
มันหวานปะครับมันเป็นจังไดรสชาติมันเป็นจังได
เปรี้ยว
ซิมเบิ่งในเด้อครับเด้อซิม <laughs> จังไดพี่น้องมาซิมเบิ่งเด้อครับนี่ หมากหยังก็เขาเจ้าเอิ้นหมากหยังครับ
เงี้ยวจ้ะ
หมากแง้ว <laughs> มันลิ้นจี่อีสานมันเน่าบ่ <laughs> ลิ้นจี่อีสานมันเน่านะครับหมากคือกันครับไอ้
หรือเอาแค่สองโลสองโลบอกจ้ะ
ต่างชาติเพิ่นมาเขาเรียนจ้ะ
จะเอาอันนี้ขอบคุณจ้ะ
หมากหมากคือกันกับหมาก หมากหยังก็ลิ้นจี่ติลิ้นจี่สมุทรสงคราม ลิ้นจี่ทางเหนือ อ่ะตะวัน ว่า มา อ่ะ ออกส้มๆครับพี่น้องส้มๆไฟไง เขาออกสมมือออกหยังเนี่ย ซิมมือนะครับเด้อ โอ้หันซิมกุลานอิ่มเบิดเลยครับเนี่ย <laughs> หันซิมกุลานกุลานอิ่ม <laughs> ครับมื้อนี้ย่างไปเบิดมือก็บ่เบิดครับพี่น้อง มามามาเบิ่งครับมามามาเที่ยวบ้านยาวเบิ่งอันผู้ใดมาใช้ภูมิก็ว่าว่าซื้อของนะครับเด้อ
ผมไปจิ้มร้านนี้
เบิ่งร้านนี่ เขาเอิ้นตลาดเนี่ยก็ <laughs> ตลาดบ้านไร่แม่นบ่ครับ อืม เปิด เปิดตั้งแต่เช้าเลยบ่ครับ
เศร้า
เมาแต่เช้าฮอดค่ำเลย ครับผมเอาเด้อพี่น้องอันผู้ใดมาเที่ยวชัยภูมิเส้นทางระหว่างแก้งอำเภอแก้งคอกับชัยภูมิหรือขึ้นมาจากชัยภูมิ ขึ้นไปแก้งคอสิอยู่ซ้ายมือเด้อครับเด้อหม่องนี้เขาเจ้าเอิ้น หม่องนี้
เอิ้นตลาดต้องชม
ตลาดอ๋อครับผมครับนะนะที่เขาเจ้าบอกนะครับนะ เอาเบิ่งเดี๋ยว Winya สิไทยเบิ่ง ว่ายาวส่ำใดเพื่อของขายหลายปานใดนะครับมาเลือกเบิ่ง ลมลื่นครับลมลื่นเย็นสบายเลยป่าไม้ธรรมชาติ นะครับ จับมือทำดีเพื่อชุมชนนะครับนี่มีพืชพันธุ์ต่างๆ ก็เลือกไปปลูกได้นะครับเนาะ ครับผม เอาซะละพี่น้องมันสิยาวเนาะ Winya กะขี่รถมาจาก ชัยภูมิมุ่งหน้าไปแก้งข้อนะเห็นอาหารหรือ อาหารปลาเขาเอิ้นอาหารปลาผมว่าเพิ่นเพิ่นสิมีอาหารปลาอยู่เด้อพี่น้องสิว่าว่ากล้าให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับก็ก็ลองเบิ่งพี่น้องคันมีโอกาสได้มาเที่ยวก็แวะซื้อ อันผู้เดินทางมาจากกรุงเทพ หรือต่างจังหวัด มาชัยภูมิ ขึ้นไปแก้งข้อนี่แวะซื้อพวกหมากไม้พวกผักหวานไปกินนะครับเนาะ ไปแกงมีหน่อไม้ผักหวานต่างๆเนาะ ช่วงนี้ผักหวาน แกงหน่อไม้เอ้ยนะครับเอาหน่อไม้ไปแกงแล้วก็ ผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับเนาะ ครับผมเอาสำ <coughs> จะเป็นเรื่อง <coughs> โอ้ยาก ที่มากไปไว้ละขั้นข้อเลยนะเอ้า ครับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับเนาะ คลิปนี้ มาชมวิวงามๆสวยๆอาหารปลา อ่าอาหารปลามากมายนะครับข้างทาง ก็ขอ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Winya ด้วยครับเด้อ ครับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับเนาะ